ในโลกอนาคตที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำ ใครจะเชื่อล่ะครับว่าในโลกอนาคตนั้นยังคงมีระบบทาสอยู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในการสปอยต่อจากนี้เลยครับ สวัสดีครับ นี่คือทาสหนังวันนี้จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Black Mirror อีกเช่นเคยนะครับ ในชื่อตอนที่ว่า 15 Million Merits และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะ ตัวซีรีส์เปิดเรื่องมาที่ห้องเล็กๆของบิงแฮม ปกติแล้วนาฬิกาปลุกของเราส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นมือถือหรือไม่ก็นาฬิกาเล็กๆใช่ไหมครับ แต่ในโลกอนาคตการปลุกมันล้ำกว่านั้นมากครับ ก็คือผนังของห้องเนี่ยแม่งเป็นจอมอนิเตอร์กันหมดเลย ซึ่งถ้าพอถึงเวลาตื่นแล้วก็จะมีแอนิเมชันไก่ขันมาปลุกเรานะครับ บอกได้เลยว่าเก๋มาก และเรายังได้เห็นอีกว่าการที่จะทำอะไรแม่งเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลย ขนาดบีบยาสีฟันเนี่ยก็ยังต้องเสียตังค์เลยครับ ซึ่งตอนนี้บิงแฮมพระเอกของเราเนี่ยมีเงินอยู่ด้วยกัน 15 ล้านกว่าๆนะครับ ถือว่ารวยเลยแหละ หลังจากอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรเสร็จบิงแฮมก็ลงไปข้างล่างครับ ไปรวมกับคนอื่นๆ เพื่อไปทำงาน ซึ่งไองานที่ว่าเนี่ยก็คือการปั่นจักรยาน ซึ่งถ้ายิ่งปั่นเยอะเงินก็จะได้เยอะตามนั้นครับและในระหว่างที่กำลังปั่นจักรยานนั้น ก็จะมีรายการเกมอะไรต่างๆ มากมายนะครับ เพื่อให้คนปั่นเนี่ยไม่เบื่อ ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องเสียตังค์เช่นเคย พอพักเที่ยงบิงแฮมก็ไปหาอะไรกิน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีเป็นโรงอาหารนะครับ มีเพียงตู้กดน้ำตู้กดอาหารอะไรทำนองนี้ บิงแฮมก็กินน้ำอัดลม แล้วก็แอปเปิลแค่นี้เลยครับ แต่ในระหว่างที่กำลังกดตู้อาหารอยู่นั้น ก็เกิดปัญหาเล็กน้อยก็คือไอแอปเปิลเนี่ยมันไม่ยอมลงครับ เหมือนมันจะค้างตู้และทันใดนั้นเองก็มีสาวมาช่วยเขาไว้ครับ ก็บอกกับบิงแฮมว่าไอแอปเปิลเนี่ยมันมีปัญหาตลอดแหละ เดี๋ยวฉันจะเอาออกให้เอง นางก็เอามือล้วงเข้าไปทำอะไรสักอย่างในตู้นะครับ แล้วแอปเปิลก็ออกมา บิงแฮมก็ขอบคุณ จากนั้นก็ไปนั่งกินคนเดียวซะอย่างนั้น ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้แปลกนะครับ แต่นางค่อนข้างที่จะเซ็งนิดนึง เพราะว่านางเนี่ยแอบชอบบิงแฮมอยู่พอบิงแฮมทำงานอะไรเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่บิงแฮมได้พักสักทีครับ เขาก็กลับไปเล่นเกมที่ห้อง แต่พอเล่นๆไปอยู่ โฆษณาก็ดันมาขึ้นซะงั้น คืออย่างนี้ครับ เวลาจะดูอะไรหรือจะฟังเพลงอะไรเนี่ย โฆษณาแม่งจะมาตลอดเลย ซึ่งถ้าจะกดข้ามก็ต้องเสียตังค์เช่นเคยครับ จะหลับตาก็ไม่ได้ เพราะโฆษณาเนี่ยจะไม่ยอมเล่นจนกว่าเราจะลืมตาขึ้นมา บอกได้เลยว่าระบบทาสเนี่ยแม่งน่าเลือดจัดๆเลยนะครับ ซึ่งไอ้โฆษณาที่มาบ่อยสุดๆเนี่ยคงหนีไม่พ้นคือโฆษณาประกวดร้องเพลงที่ชื่อว่า Hot Shot วันต่อมาชีวิตบิงแฮมก็เหมือนเดิมนะครับ ตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำแล้วก็ลงไปปั่นจักรยานต่อ แต่ในระหว่างที่เขากำลังลงลิฟต์ไปทำงานนั้น ก็มีสาวสวยขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกับเขาครับ สายตาของบิงแฮมนั้นบอกได้เลยว่าเขาแอบชอบเธอคนนี้อยู่ จากนั้นเมื่อปั่นช่วงเช้าเสร็จก็ถึงเวลาพักเที่ยง บิงแฮมก็เข้าไปห้องน้ำครับไปชิงช่อง ปรากฏว่าไปบังเอิญได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องเพลงในห้องน้ำฟังทีแรกพระเอกของเราเนี่ยหลงเลยครับ คือไม่ยอมออกห้องน้ำสักที เพราะอยากจะเห็นคนร้องนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง ปรากฏว่าไอ้คนที่ร้องเนี่ยก็คือสาวที่เขาแอบชอบที่เจอในลิฟต์ตอนนั้นนะครับบอกได้เลยว่าพรหมลิขิตจัดๆวันต่อมาในระหว่างพักเที่ยงสาวที่บิงแฮมชอบนั้นก็ไปกดตู้อาหารครับกะจะกินแอปเปิลซึ่งแอปเปิลเนี่ยมันก็ค้างเหมือนที่บิงแฮมเคยเจอเลยครับบิงแฮมก็เลยใช้จังหวะนี้โชว์หล่อซะเลยเอามือล้วงเข้าไปไปเอาแอปเปิลอย่างกับที่ผู้หญิงที่แอบชอบบิงแฮมนั้นเนี่ยเคยทำกับเขาบอกได้เลยว่าร้ายจริงๆครับบิงแฮมเหตุการณ์นี้ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เริ่มรู้จักกันเราก็ได้รู้ว่าสาวคนนี้เนี่ยชื่อ RB Corner แล้วบิงแฮมก็บอกไปอีกว่าผมชอบเพลงที่คุณร้องในห้องน้ำมากเลยนะมันเพราะมากเลยแหละทำไมคุณไม่ลองไปประกวด Hot Shot ดูล่ะ RB ก็บอกว่าใครจะกล้าไปร้องเพลงต่อหน้ากรรมการ3คนนั่นล่ะแค่คิดก็เก่งแล้วและอีกอย่างเงินฉันมันไม่พอเนี่ย12ล้านเชียวนะฉันปั่นจักรยานทั้งชาติคงยังไม่พอเลยมั้งบิงแฮมก็เลยบอกไปครับว่าเดี๋ยวผมเอาเงินให้คุณเองพอดีผมมีเงินเหลือนะแต่ RB ก็ยังยืนยันที่จะไม่รับเงินนั้นครับบิงแฮมก็บอกว่าฉันเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาเงินตั้ง12ล้านไปทำอะไรอยู่แล้วให้คุณนี่แหละดีที่สุดแล้วตื้อไปตื้อมาครับสุดท้าย RB ก็ยอมไปประกวดแต่มีข้อแม้ว่าบิงแฮมเนี่ยต้องไปกับเขาด้วยนะจากนั้นบิงแฮมก็ไปกดซื้อตั๋วประกวดรายการ Hot Shot ปรากฏว่าแม่งไม่ใช่12ล้านอย่างที่คุยกันไว้เว้ยแม่งกลายเป็น15ล้านซะอย่างนั้นคงจะเนียนบวกภาษีไปด้วยนั่นแหละแต่บิงแฮมก็ไม่สนครับจะเปย์สาวทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มสิวะแล้วเขาก็ส่งตั๋วไปให้ RB วันต่อมาพวกเขาก็ไปสถานที่จัดประกวด Hot Shot พอสมัครอะไรเสร็จพวกเขาก็ให้ไปรอที่ห้องรอการแสดงบอกได้เลยว่าวุ่นวายสุดๆเลยครับซึ่งใครจะขึ้นไปแสดงนั้นเนี่ยมันไม่ได้ตามคิวครับมันแล้วแต่เขาจะเรียกขึ้นไปบางคนเขารอเป็นเดือนๆเลยนะครับกว่าจะได้ขึ้นไปแต่โชคดีหน่อยครับ RB เขาได้เลือกให้ขึ้นไปแสดงเลยก่อนขึ้นแสดงพวกทีมงานก็ให้ RB กินอะไรสักอย่างมันเหมือนนมครับแต่ข้างในเนี่ยมันเป็นโฟมบางๆอะไรทำนองนี้ซึ่ง RB ก็ไม่อยากกินหรอกครับแต่เขาบังคับ RB ก็เลยจำเป็นต้องกินและแล้วก็ถึงตา RB ที่เธอต้องเผชิญหน้ากับกรรมการทั้ง3คนแต่ก่อนจะร้องครับไอ้กรรมการผิวสีแม่งบอกว่าถกเสื้อขึ้นหน่อยสิคุณเนี่ยเซ็กซี่มากเลยนะแม่งคุกคามทางเพศชิบหายเลยครับแต่กรรมการผู้หญิงคนนึงก็บอกว่าให้ร้องไปเถอะนะลูกอย่าไปสนใจเขาเลย RB ก็ร้องเพลงไปครับเสียงละมุนมากแต่ยังร้องไม่ทันจบเลยครับกรรมการแก่ๆคนนึงเขาก็บอกว่าให้หยุดร้องก่อนแล้วก็บอกกับ RB ว่านี่มันไม่ใช่แค่ดีนะมันเป็นการร้องเพลงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในปีนี้เลยก็ว่าได้ RB ดีใจมากครับแต่ไอกรรมการแก่ๆคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าแต่น่าเสียดายหน่อยนะคือเรามีนักร้องเยอะแล้วอะถึงมันจะสุดยอดยังไงมันก็ไม่ได้ดีไปกว่านักร้องที่เรามีอยู่แล้วซึ่งหน้าตาสวยๆอย่างคุณผมว่ามันน่าจะเหมาะกับรายการโป๊โป๊มากกว่านะและผมเชื่อว่าคงไม่มีผู้ชายคนไหนในนี้ไม่อยากเห็นมันหรอกพอบิงแฮมได้ยินแบบนี้ก็โกรธมากครับจะเข้าไปช่วย RB แต่ก็โดนลากไปซะก่อน แล้วกรรมการผิวสีก็พยายามโน้มน้าวต่อครับว่าถ้าคุณมาทำรายการนี้เนี่ยคุณจะไม่ต้องกลับไปปั่นจักรยานอีกเลยนะผมสามารถปั้นให้คุณเป็นดาราหนังโป๊ได้ทีนี้เขาก็ให้เธอเลือกแล้วครับว่าจะกลับไปปั่นจักรยานต่อเหมือนเดิมหรือจะเป็นดาราหนังโป๊เลือกเอาซึ่งถ้าคิดกันจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะไม่ต้องกลับไปปั่นจักรยานเดิมๆอีกมันน้อยมากเลยครับสุดท้ายเธอก็เลือกเป็นดาราหนังโป๊ครับตัดมาทางฝั่งบิงแฮมครับเขาแค้นมากที่สาวที่เขาชอบเนี่ยโดนกระทำแบบนั้นเขานั่งเล่นเกมอยู่เหงาๆอยู่ในห้องนอนแต่ในระหว่างเล่นเกมนั้นโฆษณาหนังโป๊แม่งก็โผล่ขึ้นมาและที่พีคกว่านั้นก็คือเป็นการโปรโมท RB Corner ครับซึ่งแน่นอนครับว่าบิงแฮมไม่อยากเห็นมันแต่ตังดันไม่พอกดข้ามครับหลับตาก็ไม่ได้เลยจำใจต้องดูโฆษณานั้นมันก็เลยทำให้บิงแฮมเนี่ยโกรธมากและแล้วเขาก็เหมือนคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ซึ่งไอความคิดนั้นเนี่ยก็คือการแก้แค้นพวกแม่งเลยแหละครับหลังจากนั้นเขาก็ขยันมากปั่นหนักมากปั่นไปซ้อมการแสดงไปทำงี้ไปเรื่อยๆจนเขาได้ตังค์ครบ15ล้านแล้วครับไอสัตว์มาดิถึงเวลาแก้แค้นแล้วเว้ยก่อนที่จะไปสถานที่จัดการแสดงเขาก็เตรียมของที่จะเอาไปนิดหน่อยก็คือกระจกที่แตกตอนที่เขาคั่งเมื่อเห็นโฆษณาของ RB นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องนมเปล่าๆที่ RB ได้กินไปตอนนั้นจากนั้นเขาอยู่ในห้องรอการแสดงครับในขณะที่ทุกคนกำลังแหกปากโวยวายซ้อมการแสดงของเขานั้นบิงแฮมกับสุขุมนิ่งแววตาของเขานั้นแม่งบอกได้เลยว่าแค้นสัสๆและแล้วครับก็ถึงเวลาที่บิงแฮมได้ขึ้นแสดงสักทีเขาก็เลยใช้กล่องนมเปล่าๆที่เตรียมมาเนี่ยหลอกทีมงานว่าเขาได้กินมาแล้วมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้ขึ้นไปแสดงพร้อมกับสติสัมปชัญญะ 100% เลยครับไอ้พวกกรรมการหัวดอนั้นแม่งมองบิงแฮมอย่างเหยียดหยามมากแต่บิงแฮมเขาไม่สนครับกรรมการนั้นก็บอกให้บิงแฮมเนี่ยเริ่มแสดงได้มาถึงตรงนี้ครับทุกคนอาจคิดว่าเขาจะต้องเอามีดเนี่ยไปฆ่าพวกมันหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เลยครับสิ่งที่บิงแฮมจะทำนั้นก็คือเอามีดเนี่ยมาจี้คอของตัวเองแล้วก็พูดความจริงครับซึ่งไอ้ความจริงที่ว่าเนี่ยมันก็คือด่าไอ้ระบบเสงเคงนี้ครับว่ามันจะให้ความหวังเราไปเพื่ออะไรในเมื่อมันมีความหวังนั้นตั้งแต่แรกแล้วพวกเราจะปั่นไฟไปเพื่ออะไรในเมื่อเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยช่างแม่งมึงสิช่างหัวแม่งมึงพอพวกกรรมการแม่งได้ยินแบบนี้ก็นิ่งไปเลยเว้ยและไอ้กรรมการแก่ๆคนนั้นน่ะก็บอกว่านี่เป็นการแสดงที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรายการฮอตช็อตเลยก็ว่าได้ทุกคนต่างตบมือให้กับบิงแฮมครับแล้วไอ้กรรมการคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าการพูดของนายเนี่ยมันเป็นอะไรที่กินใจมากๆซึ่งฉันอยากจะได้ยินนายพูดแบบนี้อีกบิงแฮมก็ถามครับว่าจะต้องทำยังไงล่ะกรรมการคนนั้นก็บอกว่ามาพูดผ่านรายการหนึ่งของฉันสิคุณจะพูดยังไงก็ได้แล้วแต่คุณเลยตามแบบที่คุณต้องการไลฟ์สดครั้งละ30นาทีสัปดาห์ละ2ครั้งคุณว่ายังไงล่ะบิงแฮมนี่อึ้งไปเลยครับนี่กูมาด่ามึงนะเนี่ยแต่มึงกลับมาทาบทามกูซะอย่างนั้นเนี่ยนะสุดท้ายครับบิงแฮมก็เลือกไปทำรายการ เลือกไปอยู่ข้างนอกแทนที่จะมานั่งปั่นจักรยานไปวันๆ ซึ่งไอการที่บิงแฮมเลือกแบบนี้เนี่ยครับก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าคุณจะกินโฟมบางๆได้หรือเปล่า หรือคุณจะตั้งใจมาด่าอย่างเดียว แล้วก็กลับไปปั่นจักรยานต่อ ในเมื่อมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณมีอิสรภาพขึ้นมาจริง ๆ แล้วนั้น ไม่มีใครครับยอมปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือหรอก และนี่คือเรื่องราวของระบบทาสในโลกอนาคตครับก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยของผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและสำหรับใครที่สงสัยตรงไหน หรืออยากให้ผมสปอยเรื่องอะไรเนี่ยพูดคุยกันได้นะครับเอาละครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดติดตามก็ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ